เอาเลยครับวันนี้พบกับผมที่มันโตอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ skin 3D นะครับแถมบวกใส่เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ นี่นะครับก็ด้านหลังนี้ <laughs> ก็เล่นไลน์เชื่อใครอยากได้ก็หา ID ไลน์นะก็มีอยู่ที่มันโตนะครับนี่ก็อย่างด้านหลังนี้เลยครับนี่ครับ อย่างด้านหลังนี่เลยตัวอย่างก็คือแบบมือข้างหนึ่งเป็นไฟมือข้างหนึ่งเป็น สายฟ้ามีเท้าก็มีสายฟ้าลูกสีส้มนะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำนะครับก็ไปถ้าใครอยากทำอยากได้รูปเอฟเฟกต์ก็ไปหาเองนะครับ แต่แค่วันนี้ก็แค่สอนนะครับตอนแรกเข้าไปใน Animate It เข้าไปใน Animate It แล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับให้เป็น Minecraft เนาะตอนแรกคุณยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมล่ะคุณก็กดเลื่อน กดที่รูปซูเปอร์แมนเนี่ยมนุษย์ซูเปอร์แมนสามารถโหลดอันนั้นได้ผมก็มีครับแล้วก็ใส่อาวุธตามต้องการนะครับนี่ก็ใส่ดาบเลือกสีได้ด้วยครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาสักสีนี้แล้วกันนะ แล้วก็ ด้านหลังนี่ก็ผมว่าเป็นสีเขียวดีกว่าตัดง่ายดีครับ อันนี้ก็กดรูปบวกเลยครับแล้วก็ไปใส่ skin ของตัวเอง ดูดินี่คือจะทำ skin 3D ให้เพื่อนนะครับ แต่ทำไม่ได้ สิ่งเลย นะครับวันนี้ ก็แค่นี้แหละก็กดไปมีหมวกมีอะไร เนี่ย จะใส่ก็ได้แต่ผมไม่ใส่ดีกว่า นะครับผม นี่ก็ไป พอละ นะครับเดี๋ยว แป๊บนึงปีนด้านดีกว่าผมว่า แบบนี้ไม่ค่อยถนัดท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขยับไปหน่อยดิ แบบนี้แหละ แบบนี้เลย นะครับอย่างแรกก็ขยับมือขยับแข้งขยับขาเลยแบบนี้ ถ้าใครอยากได้รูปแบบไหนก็ตามต้องการเลยครับเชิญนะ ไม่ว่า นี่ครับ นี่เลย นี่นะผู้ชม แค่นี้ก็เกือบได้แล้วนี่ จะบิดมือทำไมอ่ะ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยพูดนะพี่ อาจจะได้ยินเสียงการ์ตูน นะครับตอนนี้ ตัดต่อแล้วผมลงคลิปไม่ได้อ่ะผมก็เลยต้องแบบเอาแบบนี้ครับสมมุติว่าผู้ชมจะเอาท่าแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็กดนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวถอยหน่อยถอยหน่อยถ้าผมปิ้นด้านไม่ได้ สอนทำ skin 3D นี่ก็ใช้เวลามากเหมือนกันเนาะ นี่ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ก็เงียบไปพังแล้วก็แคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวหาปุ่มก่อน นี่เลยแคปหน้าจอช่องแอปนี่ ที่จริงท่านผู้ชมจะเอาแนวนอนก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เอานะครับ ต่อไปคือ eraser หรือเปล่า อ่านออกหรือเปล่าอ่ะยางลบนั่นแหละครับ มันก็เหมือนยางลบ ตอนนี้แบตเหลือ 2% ก็พยายามจะถ่ายแล้วกันนะ เอาไป ก็กดเข้าไปที่แกลเลอรี่ก็ได้หรือว่าจะไม่กดก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมก็กดที่ภาพหน้าจอ แล้วก็เนี่ยผมก็มีเอฟเฟกต์ นี่ก็สมมุติเราเอาภาพนี้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถแป๊บเลื่อนขยับไปหน่อยแบบนี้แหละ ขยับไปแบบดันดันดันไปนะดันดัน ดันดันไปหน่อย เดี๋ยวค่อยใส่เอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวค่อยสอนใส่ทีหลัง หลังจากนี้ครับท่านผู้ชมก็กดไปที่ auto นะครับ นี่ แล้วก็เล็งเป้าไปที่ตรงนี้ปุ้มนี่กลายเป็นสีนี่เลย เฮ้ย ตรงนี้มีนี่ขึ้นมาด้วยสีเหลือง นะครับผม มันมีสีเหลืองขึ้นมาด้วยนะตรงนี้ไม่เอา ปล่อยมันนะ เราก็จะปล่อยมันไว้สวยงามแบบนั้นแหละ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะ ว่าคนชอบแบบไหนนะครับ ผมก็ชอบแบบ สีเขียวนะครับ ผมเป็นคนที่แบบชอบสีเขียวสุดๆนะครับ มีอะไรก็ขาดไม่ได้เลยสีเขียวเนี่ย นี่เลย นี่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  นี่ครับ เราก็กด ดอนดอนดอนเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนแน่เจ๋งมากนะครับผม แต่ก็อาจจะมีสี <laughs> ปนมาลืมเอาออก ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมมา เสร็จแล้ว ก็เข้ามาที่Photoshop นะ PS Touch นั่นแหละครับ Photoshop นะ PS Touch หรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่าก็ต้องขออภัย ถ้าได้ยินเสียงพัดลมช็อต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 ก็ต้องขออภัยนะ ไมค์หูฟังมันกระจอกอะ ไม่กระจอกนะ อันนี้ก็ทำหน้าปกได้ด้วยครับ อันนี้ก็โปรแกรมนี้ก็ทำหน้าปกได้ดีมากนะครับผม สามารถทำได้แบบ เทพเลยแหละโปรแกรมนี้ใช้จนเซียน ใช้ครั้งแรกเนี่ยนะ นี่เลยท่านผู้ชมก็หา สมมุติท่านผู้ชมก็หา screenshot นี่เลยเอฟเฟกต์นะ ผมก็จะเอานี่ละกัน เอานี้วางไว้ด้านหลังอะ เรากดก่อนแล้ว อันแรกนี้เรากดไปวางไว้ด้านหลังเรา แล้วก็กดบวกนะครับ กดรูปบวก แล้วก็เขียนอันแรกเลย อันแรกต่อ แล้วก็เอาภาพที่คุณตัดต่อมาเมื่อกี้นะครับ ที่มันจะเป็นอันเดียวน่ะเขาเรียก นี่เลย จะเชอ eraser นี่นะผู้ชมก็นี่วางไว้นี่ สามารถเอาตกแต่งนี้ได้ครับ โอ้จริงๆ ยืดตัวได้ด้วยนะผู้ชม ยืดออกหน้าจอ นี่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ที่เขาเห็นเขาทำแบบนั้นนี่ก็เพราะแบบนี้แหละครับ เขาใช้ Photoshop นะครับ แต่ทำไมตัวหนังสือของเขาสวยมากเลยผมก็อยากได้เหมือนกัน ตัวหนังสือของเขานี่ก็ปรับไม่ใช่ normal นะครับอันนี้ก็ปรับเป็นเอ้ยไม่ใช่ ปรับเป็น เป็นอะไรเนี่ยนี่ อันนี้ก็ ปรับจากnormal นะตอนแรกเป็น normal ใช่ไหมครับ แล้วก็กดไปที่เนี่ยครับที่ผมสีดำๆเนี่ยครับกดเข้าไปนี่ ท่านผู้ชมก็จะได้แล้ว สวยงาม เห็นไหมล่ะอ้าวกดผิด ใช่ไหมครับ แล้วก็กดรูปบวกครับ ถ้าอยากใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนะครับ ก็กดอันแรกเหมือนเดิม ก็กดรูปภาพเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ กดรูปภาพเอฟเฟกต์ สมมติเราท่านผู้ชมอยากได้แบบเอฟเฟกต์นี้เลย นี่ใช่ไหม นี่เอาปัก ใหญ่ นั้นเกินนะเล็กเกิน เดี๋ยวท่านผู้ชม เราต้องแบบเอียงเอียงเอียง นี่ครับ เราต้องทำให้ตรงดาบ ผมจะทำให้เหมือนดาบ นี่ท่านผู้ชม ก็เราก็ทำตามให้ตรงแบบตรงดาบหน่อย แล้วก็มา โอ้เสียงดังมากอะ ท่านผู้ชมครับ จะตรงไหมเนี่ย ตรงไหม อ๋อ <gasps> แบตฉัน <coughs> แบตฉันจะหมด ผมเงียบหน่อยนะ เพราะว่าถ้าตอนที่ผมทำนี่ผมต้องใช้สมาธิสูงแบบต้องทำให้มันตรงๆ ครับนี่ ตรงหรือยังก็ไม่รู้ อันนี้ก็อาจจะไม่สวยก็ช่างนะครับ ปล่อยมันไปละ ทำไม่เก่งครับ นี่ โอ้โห แบบอยู่ห่างกันมากท่านผู้ชม อยู่ห่างกันแบบนี้ช่างมันนะครับ อันนี้แค่สมมุติทำเป็นตัวอย่างแล้วกัน <laughs> ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ ท่านผู้ชมอยากใส่เอฟเฟกต์เพิ่มก็กดนี่เลยบวก นี่ อันนี้ผมแค่สอนทำเอฟเฟกต์แบบ ดูเท่ๆเฉย เอาเท่เล่นครับ เอาเท่ๆ เอาเท่ๆปลอมๆ ต่อไปก็เอาสมมุติเอามือข้างนี้เนาะ นี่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 เลย นี่เลย ไม่รอดแล้วเนาะนี่ ถ้าใครอยากให้ผมทำนะก็แค่กด sub นะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ สกิน 3D นะครับผม แค่กด sub มันไม่ยากหรอกท่านผู้ชมผมบอกให้ อ่ะกดผิดกดรูปบวก เดี๋ยวนี่ครับกดเหมือนเดิมก็กด จาก normal กลายเป็นนี่เลยเหมือนเดิมครับนี่กลายเป็นแขนพลังไฟสองข้างไปแล้ว น้ำแข็งหนึ่งข้างโอ้น้องดูปีเตอร์แพนอีกแล้ว โอ้ยกดผิด save ภาพ ตูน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  แล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ save to gallery แล้วก็เช็คถูกภาพนี้โอเค โอเคไปเลย นี่ครับแค่นี้แหละครับ ได้ภาพแบบหรูสวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน วงเล็บเท่าที่จะทำได้เฮ้ย นี่ครับที่จริงนี่ก็อันนี้คือภาพที่ อะไรที่ผมทำไปนะครับก็ดูสวยงามเท่ ใช่ได้อะ แบบมือข้างหนึ่งเป็นพลังไฟดูเท้ามีพลังอะไรไม่รู้อะ ถ้าใครอยากได้แบบ <laughs> ใส่เยอะมากตอนนี้ ใส่แบบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอันนี้ก็สามารถทำหน้าปกคลิปได้นะเป็น Minecraft นะ สามารถเอาไปตัดในโปรแกรม Eraser ได้นะครับ Minecraft Pocket Edition ต้องซูมเข้าไปกว่าจะตัดได้นะผู้ชม เฮ้ย เหนื่อยสุดๆนะผู้ชม นี่ก็เลยนี่มี skin ผมหาลอกหุ่นอยู่แล้วก็มีแสงอาทิตย์ส่องมาสะท้อน แค่นั้นแหละ <laughs> งั้นสำหรับเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ สำหรับบ๊ายบายครับ